สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครน.และหรม.นะคะ ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรม.และครน.นั้นนะคะมีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะไม่ยากเดี๋ยวครูแบ่งกระดานเป็น2ฝั่งแบบนี้นะคะให้ฝั่งหนึ่งเป็นหรม.และอีกฝั่งหนึ่งเป็นครน.นะคะจากนั้นเดี๋ยวเรามาสังเกตกันว่า keywords ที่เราจะมักจะพบเจอในโจทย์หรม.และครน.นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ Key แปลว่ากุญแจนะคะแล้วก็ words ก็แปลว่าคำนะคะคำที่เป็นกุญแจจะพาเราไปไข โจทย์ปัญหานะคะเรามาดูกันทางฝั่งหรม.กันก่อนทั้งฝั่งหรม.นี้นะคะ keyword ที่เรามักจะเจอบ่อยๆนะคะเนื่องจากคำว่าหรม.มาจากคำว่าหารร่วมมากคำที่เรามักจะเจอก็คือคำว่ามากนะคะหรือลักษณะของ ยาวสูง หรือ ใหญ่นั่นเองนะคะ keyword ของหรม.มีไม่มากนะคะแต่เราไปดู keyword ของครน.กันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ keyword ของครน.นั้นก็จะตรงข้ามกับหรม. keyword ของครน.ก็มีน้อยซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่ามากนะคะตรงข้ามกับคำว่ายาวก็คืออะไรคะนักเรียน สั้นนั่นเองนะคะตรงข้ามกับคำว่าสูงก็คือ เตี้ยค่ะและตรงข้ามกับคำว่าใหญ่ก็คือ เก่งมากค่ะเล็กนะคะนอกจากคำเหล่านี้แล้วเนี่ยในโจทย์ครน.นักเรียนมักจะพบอีกนะคะลักษณะโจทย์อีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะที่จะเจอคำว่าเจอกัน พบกันหรือ พร้อมกันแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของโจทย์ครน.ด้วยนะคะถ้าเราเจอโจทย์ ในโจทย์เจอคำเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นครน.นะคะจากนั้นเรามาดูสตอรี่หรือว่าเรื่องราวในโจทย์กันบ้างว่าถ้าเป็นโจทย์หรม.เนี่ยจะเป็นโจทย์ลักษณะไหนนะคะ มาดู story ของหรม.กันก่อนนะคะ story ของหรม.ก็คือ การแบ่งของค่ะนักเรียนเช่นเราแบ่งลูกปัดใส่ถุงนะคะหรือเราอาจจะแบ่งคุกกี้ใส่ถุงถุงละเท่าๆกันไม่ให้เหลือเศษลักษณะของการแบ่งเท่าๆกันนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการ จัดของก็ได้ เช่น การจัดผลไม้ใส่จานนะคะ หรือการจัดดอกไม้ใส่แจกันก็ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของการตัดลวด หรือ การตัดเชือกนะคะ เช่น มีเชือกหลายเส้นนะคะ ยาวไม่เท่ากัน แต่ว่าเราต้องการตัดเชือกให้เป็นเส้นสั้นๆ โดยที่มีความยาวเท่าๆกัน ลักษณะแบบนี้ก็เป็นลักษณะของโจทย์หรม.ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปเราไปดูสตอรี่หรือว่าเรื่องราวของครน.กันบ้างนะคะ สำหรับโจทย์ครน.นั้นนะคะ จะเป็นลักษณะโจทย์ที่ เป็นคนวิ่งหรือว่าคนเดิน หรืออาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสัตว์หรือสิ่งของก็ได้ เช่น รถวิ่ง หรือว่านาฬิกาเดินก็ได้นะคะ นาฬิกาก็เดินเนาะนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการตีระฆัง หรือว่าตีคล้อง หรือว่าไฟกระพริบ หรือไฟจราจรอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะโจทย์ของครน.ค่ะ ค่ะ เป็นการสังเกตง่ายๆนะคะ สำหรับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรม.และครน.เมื่อนักเรียนเจอเรื่องราวหรือสตอรี่แบบนี้ keyword อย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนก็ ดูคำสำคัญต่างๆ ตรงนี้ก็เรื่องราวนำไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาหรม.และครน.โจทย์บอกว่าพ่อมีเชือกยาว 30 เมตร 36 เมตร และ 42 เมตร ถ้าพ่อต้องการตัดเชือกทุกเส้น โดยเชือกแต่ละเส้นมีความยาวเท่าๆกัน และไม่เหลือเศษ เชือกที่ได้แต่ละเส้นจะยาวเส้นละเท่าใด นะคะ โจทย์แบบนี้นักเรียนลองมาช่วยกันวิเคราะห์ซิว่าเป็นโจทย์ปัญหาหรม.หรือว่าโจทย์ปัญหาครน.คะ เป็นลักษณะของการตัดเชือกใช่ไหมคะ มีเชือก3เส้นตัดให้เท่าๆกัน ลักษณะการแบ่งให้สั้นลงนะคะ เท่าๆกัน เป็นลักษณะของการหารนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาหรม.นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลย เราก็ นำ 30 36 และ 42 นะคะ มา ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นำมาหารนะคะ เพื่อหาค่าหรม.หารด้วย 2 เลยนะคะ ไปแบบรวดเร็ว เพราะว่าเราหาหรม.กันเป็นแล้วนะคะ 30 หาร 2 ได้ 15 36 หาร 2 ได้เท่าไหร่คะ 18 เก่งมากค่ะ 42 หาร 2 ค่ะ ได้ 21 จากนั้นเราก็สามารถหารต่อได้อีกนะคะ โดยใช้แม่ 3 นะคะ 15 หาร 3 ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 15 หาร 3 ก็ได้ 5 นะคะ 18 หาร 3 ค่ะ 18 หาร 3 ก็ได้ 6 นะคะ 21 หาร 3 ก็ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 7 นะคะ เก่งมากแบบนี้ หารต่ออีกได้ไหมคะ มีเลขอะไรที่หาร 5 6 และ 7 ได้ลงตัวมีไหม ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จบการหารเพียงเท่านี้นะคะ การหาค่าหรมเราจะต้องนำตัวเลขไหนมาคูณกันบ้างคะนักเรียน จำได้ไหมคะ นะคะ เราจะใช้เลข 2 และเลข 3 ด้านหน้านี้นะคะ มาคูณกัน สรุปว่าการหาค่าหรมนะคะ ของ 30 36 และ 42 ก็คือ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ 6 ตัวนี้หน่วยเป็นอะไรคะนักเรียน ข้อสังเกตสำหรับโจทย์ครนหรมนะคะ ก็คือค่าครนหรือหรมที่เราหาได้นั้นนะคะ จะมีหน่วยเหมือนกับโจทย์ที่เราตั้งนะคะ โจทย์ที่เราตั้งบอกว่า 30 เมตร 36 เมตร และ 42 เมตร ดังนั้นค่าหรมที่เราหาได้ก็มีความยาวเท่ากับ 6 เมตรนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่านะคะ เชือกที่ได้แต่ละเส้นจะยาวเส้นละ 6 เมตรค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ ง่ายนิดเดียวนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ โจทย์บอกว่า นาฬิกาปลุก 3 เรือน ปลุกทุกๆ 20 นาที 30 นาที และ 40 นาทีตามลำดับ นาฬิกาทั้ง 3 เรือน เริ่มปลุกพร้อมกันเวลา 9.00 น. หรือว่า 9 โมงนั่นเองนะคะ นาฬิกาทั้ง 3 เรือนจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งเวลาใดนะคะ ลักษณะโจทย์แบบนี้เป็นโจทย์หรมหรือครนคะนักเรียน เป็นลักษณะของนาฬิกาเดินใช่ไหมคะนักเรียน นาฬิกา 3 เรือนเดินเริ่มปลุกพร้อมกันครั้งแรกตอน 9 โมงนะคะ แต่ว่านาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยตั้งปลุกใช้เวลาไม่เท่ากัน เรือนที่ 1 ปลุกทุกๆ 20 นาทีเลย 20 นาทีก็ปลุกครั้งหนึ่ง 20 นาทีก็ปลุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่นาฬิกาเรือนที่ 2 ค่ะ ปลุกทุก 30 นาที และนาฬิกาเรือนที่ 3 ปลุกทุก 40 นาที ดังนั้นเนี่ยเมื่อปลุกพร้อมกันครั้งแรกตอน 9 โมง โจทย์ถามว่ามันจะปลุกดังพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งตอนกี่โมงค่ะ โจทย์ลักษณะนี้เป็นโจทย์อะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นโจทย์ครนนะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันเลยดีกว่านะเรามาหาค่าครนของ 20 30 และ 40 กันนะ ค่าครนของ 20 30 และ 40 เอาแม่อะไรหารดีคะนักเรียน แม่5นะคะครูใช้แม่5นะจริงๆแม่2ก็ได้นะคะ5 20หาร5ได้4นะคะ30หาร5ได้6และ40หาร5ได้เก่งมากค่ะ8นะคะจากนั้น4 6และ8นี้ยังหารต่อได้อีกนะเราก็จะใช้แม่อะไรดีคะ ค่ะถูกต้องนะคะแม่2นะคะเหลือแม่เดียวที่หารลงตัวนะคะ4หาร2ได้8เอ้ย4หาร2ได้2นะคะ6หาร2ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะได้3นะคะและ8หาร2ได้เท่าไหร่คะ ได้4นะคะจบหรือยังคะ สำหรับการหาครน.ยังไม่จบนะคะแต่มันสามารถทำต่อได้อีกก็คือแม่เลข2ตัวนี้นะคะกับเลข4ตัวนี้มันยังสามารถหารต่อได้อีกถ้ามี2ตัวขึ้นไปที่สามารถหารต่อได้เราก็ต้องทำต่อนะสำหรับโจทย์ครน.นะคะ เราก็หารต่อเลยนะคะแม่อะไรหาร2และ4ได้คะ เก่งมากค่ะแม่2นะคะเราก็ใช้แม่2 2หาร2ได้เท่ากับ1นะคะ3หาร2ได้ไหมคะ3หาร2ไม่ได้เราก็จะดึง3ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะจากนั้น4หาร2ได้ไหมคะได้ลงตัวได้เท่ากับ2ก็เป็นการจบนะคะจากนั้นเรามาดูกันว่าค่าครน.เนี่ย เราต้องนำตัวเลขใดมาคูณกันบ้างนักเรียน เก่งมากค่ะเราจะต้องนำตัวเลขข้างหน้าแล้วก็ตัวเลขข้างล่างนี้ด้วยนะคะต้องเอามาคูณทั้งหมดเลยแต่เลข1นี้ไม่คูณก็ได้เนาะเพราะว่าเลข1นี่คูณอะไรก็ได้เท่ากับตัวมันเองนะคะดังนั้นเราสรุปได้ว่าค่าครน.ของ นะคะ20 30และ40ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3และคูณ5เท่ากับ120ค่ะนักเรียนครูถามว่า120นี้หน่วยเป็นอะไรคะนักเรียนคะ เก่งมากนะคะหน่วยเป็นนาทีเพราะตรงนี้คือ20นาที30นาทีและ40นาทีดังนั้นหน่วยที่ได้ก็คือนาทีเช่นกันนะคะสรุปได้ว่าครน.นะคะคือ120นาที120นาทีคิดเป็น กี่ชั่วโมงคะนักเรียน เก่งมาก2ชั่วโมงนะคะ120นาทีเท่ากับ2ชั่วโมงดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าอีก2ชั่วโมงนะคะนาฬิกาถึงจะปลุกดังพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนาฬิกาปลุกพร้อมกันตอน9โมงนับไปอีก2ชั่วโมงนับไปอีก2ชั่วโมงนักเรียนคิดว่าเป็นกี่โมงคะ เก่งมากค่ะก็คือ11โมงนั่นเองสรุปได้ว่าโจทย์ข้อนี้ ถามว่านาฬิกาจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเวลาใดก็ตอบว่านาฬิกาจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งเวลา 11 นาฬิกานั่นเองนะคะโจทย์ครน.ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนต้องไม่ลืม keywords กับ story เรื่องราวของครนหรมนะคะ นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ